สวัสดีครับ มหานคร health วันนี้นะครับ เดี๋ยวเฮียจะมีวิธีนะครับมาแนะนำการเล่นสงกรานต์ยังไงให้ห่างไกลจากโรคลมแดด เดี๋ยวไปฟังกันครับ โรคลมแดดนะครับหรือว่า heat stroke นะครับอันตรายกว่าที่เราคิดนะฮะก่อนที่จะไปอยู่กลางแจ้งในช่วงอากาศร้อนจัดแบบนี้นะครับหนึ่งเลยฮะควรดื่มน้ำก่อนอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง แก้วนะครับแล้วก็ควรจิบน้ำบ่อยๆนะครับสองใส่เสื้อผ้าสีอ่อนนะครับแล้วก็เนื้อบางที่ระบายเหงื่อแล้วก็ความร้อนได้ดีนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงนะฮะใส่เสื้อสีเข้มๆนะครับมันร้อนข้อสามฮะอากาศร้อนมากๆนะฮะงดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเลยนะครับแล้วก็สี่ครับอย่าลืมใส่หมวกนะครับอันนี้กันแดดได้ดีอีกทางหนึ่งเลยนะฮะเพื่ออุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยจะได้ไม่สูงเกินไปจนเกิดอันตรายนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะฮะข้อมูลสาระความรู้ดีๆจากโรงพยาบาลรามคำแหงนะฮะท้ายที่สุดในช่วงของสงกรานต์นี้นะครับเฮียก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับและเล่นน้ำอย่างมีสตินะฮะแข็งแรงสุขภาพดีร่าเริงแจ่มใสนะครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคหอมเฮิร์บ หอม หอม หอมเฮิร์บ
สดชื่นแบบเฮิบเฮิบ
ซ่าไม่เหมือนใคร เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคลองแล้วจะเฮิร์บ
มหานคร health กับหมีคณัชชัย